เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมหมวก 6 ใบกันนะคะ ของเรื่องลูกผู้ชายตัวเกือบจริงเนาะจำได้ไหมคะว่าแต่ละใบเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง อันแรกนะคะ หมวกสีแดงก็พูดถึงเกี่ยวกับความรู้สึกเนาะชอบหรือไม่ชอบตรงไหนใช่ไหมคะ อ่ะต่อไปนะคะ หมวกสีดำหมวกสีดำนะคะก็คือ บอกว่า เมื่อเราอ่านแล้วเนี่ยเรานะคะรู้สึกเอ๊ะตรงไหนหรือเปล่า รู้สึกว่าตรงส่วนนี้เนี่ยไม่สมควร หรือเปล่านะคะ ไม่ดีตรงไหนหนูเขียนออกมาเลย ต่อไปคือหมวกสีเขียวนะคะ เป็นการคิดต่อยอดเนาะจากหมวกสีดำได้เลยนะคะว่าอ่ะถ้ามันไม่ดีเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงแบบไหนได้บ้าง1 2 3 4ก็บอกมานะคะ ต่อไปหมวกสีเหลืองนะคะ หมวกสีเหลืองก็คืออะไรคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องเนาะ ว่าอ่านแล้วเนี่ย ได้ข้อคิดอะไรไปปรับใช้ได้บ้างนะคะ ก็เขียนมาได้เลยเนาะ หมวกสีขาวนะคะ หมวกสีขาวก็คือ การจับใจความของเรื่องว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร แล้วก็ ในข้อเท็จจริง เนี่ย มันพิสูจน์ได้ไหมนะคะว่า อย่างเช่นในเรื่องเนี่ยพูดเกี่ยวกับ การวางตัวใช่ไหมผู้หญิงผู้ชายนะคะ อาจารย์เทวีตำหนิ นักเรียน3คนเนาะว่า ไม่สุภาพนะคะ แล้วก็อาจารย์ อะไรนะ พิเชษใช่ไหมอาจารย์พิเชษนะคะ บอกว่าผู้ชายไม่ควรแกล้งผู้หญิงใช่ไหมคะเอ๊ะเราก็มาดูซิว่า ทำไมนะคะทำไมถึง ต้องปฏิบัติตัววางตัวกันให้เหมาะสมนะทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ เราก็สามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงตรงนี้ได้ว่าอาจจะไปศึกษาเรื่อง ความแตกต่างระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายในช่วงวัยรุ่นเนาะเพราะว่าเรากำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นใช่ไหมคะจะเป็นผู้ใหญ่เลยไหมก็ยังจะเป็นเด็กไหมก็ไม่ใช่ถูกไหม ก็ลองไปศึกษาดูนะคะว่า ความแตกต่างของผู้หญิงกับผู้ชายเป็นแบบไหนแล้วก็สรุปมาใส่ในหมวกสีขาวเป็นการพิสูจน์ข้อเท็จจริงในเรื่องนะคะว่า ทำไม ครูทั้งสองท่านเนี่ยถึงพยายามบอกให้เราเนี่ยวางตัวให้เหมาะสมนั่นเองค่ะ ต่อไปหมวกสีน้ำเงินเนาะก็คือการสรุปนะคะความเห็นของเรานะคะ จากหมวกทั้ง 5 ใบมาเขียนในหมวกสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ ครูเชื่อว่าถ้าใครอ่านเรื่องลูกผู้ชายตัวเกือบจริงแล้วเนี่ยจะต้องทำได้แน่นอนนะคะ แล้วก็เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งมาแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ